ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ตอกย้ำจุดแข็งในฐานะสถานที่จัดงานประชุมสัมมนาและแสดงนิทรรศการสินค้า ด้วยมาตรฐาน มอก สองหมื่นสองพันสามร้อย จากสถาบันรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ หรือ สรอ ซึ่งเป็นการรับประกันคุณภาพและมาตรฐานในระดับสากล ด้านการจัดการรักษาความปลอดภัย สำหรับการจัดประชุม สัมมนาและจัดนิทรรศการ ที่เรียกว่า My Security Management System หรือ เอ็ม เอส เอ็ม เอส โดยเป็นผู้ประกอบการรายที่ ห้า ของประเทศไทย ที่ได้รับมาตรฐานดังกล่าวนี้ ต่อจากศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี และศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าพีทเมืองพัทยา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชูศักดิ์ลิ่มสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวว่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีส่วนร่วมในการบริหารและพัฒนาปรับปรุงศูนย์ประชุมอย่างต่อเนื่อง สำหรับมาตรฐาน มอก สองหมื่นสองพันสามร้อย ที่ได้รับนี้ ถือเป็นการยืนยันว่าศูนย์ประชุมมีระบบรักษาความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นแก่ลูกค้าและผู้ใช้บริการได้เป็นอย่างดี
จะได้รับก็คือเราก็ ก็จะมีความมั่นใจว่าในศูนย์ของเราเนี่ย การรักษาความปลอดภัยของเราก็ได้มาตรฐาน สากลนะครับเพราะว่าผมก็จะมอก สองสองสามศูนย์ศูนย์นี่ก็จะไปอิงกับมาตรฐานสากลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นที่หนึ่งเราก็ได้มาตรฐานรักษาความปลอดภัยที่ที่ที่อยู่ในระดับสากลและขณะเดียวกันก็ไปเชื่อมโยงกับส่วนของมหาลัยด้วยก็ทำให้ระบบของมหาลัยก็ก็เข้มแข็งไปด้วยเพราะฉะนั้นในในภาพใหญ่ก็ก็ทำให้ระบบรักษาความปลอดภัยของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ด้านนายศักดิ์ชัยภัทรปรีชากุล กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น ซี ซี Management and Development จำกัด ในฐานะผู้บริหารศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี กล่าวว่าการได้รับมาตรฐาน มอก สองหมื่นสองพันสามร้อย จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นแก่ลูกค้า ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ถ้ามองในแง่ของการตลาดนะครับ มันจะเป็นการส่งเสริมให้เป็นเหมือนกับเป็นแบรนด์ตัวหนึ่งในการที่จะบอกกล่าวทั่วไปว่าศูนย์ประชุมที่มอหาดใหญ่ตรงจุดนี้เนี่ยได้รับมาตรฐานแล้วก็ มีความมั่นใจในการให้บริการอย่างเต็มที่นะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยหลังจากที่เราได้มีการ สำเร็จในเรื่องของโครงการนี้เสร็จแล้วเนี่ยอนาคตเรามองไปในเรื่องของการให้ความยั่งยืนในการจัดงานกับลูกค้าหรือเราเรียกว่า ไอ เอส โอ สองศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ มาตรฐานในการให้บริการยกตัวอย่างเช่น อาหารเครื่องดื่มที่เข้ามาเสิร์ฟอยู่ในงานต่างๆอย่างนี้มาจากไหน มามี low carbon ยังไงบ้างแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างแล้วคุณเอาขยะไปทิ้งทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นมันจะเป็นวนกันเป็นเป็นวงจรเลยนะครับว่าการให้บริการในเรื่องของลูกค้าที่มาจัดงานที่เราที่นี่เนี่ยจะต้องรับรู้ว่าอาหารที่มาที่ไปแล้วถ้าไปไปไหนแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมใช่ไหม
มาตรฐานตัวนี้เขามุ่งเน้นที่จะให้ ผู้ดำเนินการศูนย์ประชุม สัมมนาและก็นิทรรศการเนี่ยได้ตระหนักถึงสิ่งที่มันจะมากระทบต่อการดำเนินการของเขาก็คือเรื่องของตัวความเสี่ยงนะครับเรื่องของตัว ลักษณะที่จะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นเขาจะสร้างมาตรการมาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยให้กับผู้ เข้าร่วมสัมมนาร่วมนิทรรศการหรือร่วมเข้าประชุมนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาและมาตรฐานตัวนี้มันดีอย่างไรเนี่ยก็คือเนื่องจากการว่ามาตรฐานระบบการจัดการเนี่ยมันจะคิดเป็นลักษณะของเชิงระบบก็คือตั้งแต่การวางแผนการนำไปสู่การปฏิบัติก็คือมีกระบวนการในการทำนะครับหลังจากนั้นเสร็จก็จะมีการตรวจวัดตรวจเช็คนะครับสุดท้ายก็จะไปสู่การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องให้มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นจุดเด่นตรงนี้ที่คือจุดดีของมันเนี่ยพอเราทำการ plan do check act เนี่ยมันก็จะเกิดกระบวนการในการที่จะปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและพัฒนามันขึ้นมา ซึ่งการพัฒนาในเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยมันก็ทำให้ เกิดความมั่นใจนะครับรวมทั้งลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะมีการป้องกันเพื่อให้เกิดน้อยที่สุดหรือถ้าเกิดขึ้นก็สามารถจะฟื้นฟูกลับมาเพื่อกลับมาสู่การการอย่างเดิมได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดจุดดีของมัน
ทั้งนี้การขอรับรองมาตรฐานต่างๆ ล้วนเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมธุรกิจ รวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้จัดงานและผู้เข้าชม การมีศูนย์ประชุมที่ได้มาตรฐานในระดับสากล จึงเป็นจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของเมืองหาดใหญ่และจังหวัดสงขลา ซึ่งไม่ได้เกี่ยวเนื่องเพียงแค่การจัดการประชุมสัมมนา หรือจัดแสดงสินค้าเท่านั้น แต่ยังเป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น ต่อยอดไปยังธุรกิจอื่น ทั้งที่พักอาหารการกิน และแหล่งท่องเที่ยวด้วย สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รายงาน